น่าจะเพียงพอ ครับสวัสดีครับผมน้ายาคนเกษตรครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว นะครับ เป็น ตู้เชื่อมนะครับเป็นตู้เชื่อมไฟฟ้า เป็น สองระบบก็เป็นแบบ เอ็ม เอ็ม เอ กับเป็นแบบมิกนะครับที่ผมสั่งซื้อมา ผมก็เอามาใช้สำหรับงาน เกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย นะครับไม่ใช่เอาไปรับเหมารับจ้างอะไรนะครับเอามาใช้สำหรับ งาน ดี ไอ วาย นะครับผมปิดเลยของเพิ่งส่งมาเมื่อวานนี้ครับยังไม่ได้แกะนะครับ ก็จะให้ ดูไปด้วยกัน แล้ววันนี้ผมมา รีวิวเนี่ยผมมี ช่างเชื่อมนะครับช่างเชื่อมที่จะมาเทสนะครับ ผมไม่เคยใช้ในระบบนี้นะครับผมก็ เชื่อม งาน เอ็ม เอ็ม เอ ได้นะครับแต่ว่าระบบมิกผมยังไม่เคย ทดลองนะครับแล้วก็เครื่องนี้ ก็เป็น เครื่องที่ผมสั่งมา ทดลองดูนะครับในกล่องก็จะมี นะครับ อันนี้เป็นสาย สลับเชื่อมทูบนะครับ สลับเชื่อมทูบนะครับ นี่นะมีสายเชื่อมทูบมาออนตรงนี้นะครับ
ก็มีเชื่อมทูบ ก็มีเชื่อมทูบเปลี่ยนสั้น
ครับ แล้วก็จะมีอุ้ยขอโทษนะครับอันนี้ยังไม่อันนี้คงจะเป็นลวดเชื่อมมิกนะครับที่ผมสั่งมาด้วย สองม้วนนะครับ อันนี้สั่งแยกมาต่างหากแต่ว่าบริษัทเดียวกันนะครับ ซึ่งสั่งมาในกล่อง อันนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมเชื่อมมิกนะครับที่ให้มานะครับอันนี้เป็นสายสายเชื่อมมิกนะครับ ก็ยังไม่ได้แกะดูนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลวด ลวดเชื่อมมิกซึ่ง อ่าเป็นของแถมมากับกับเครื่องเชื่อมนะครับ ผมก็สั่งซื้อมาสองอัน สองม้วนแต่ว่าแถมมาอีกม้วนหนึ่งนะครับเป็นสามม้วน นะครับ แล้วก็จะมี นะครับแอนแอนนะครับเป็นเครื่อง อ่า ยี่ห้อ โกลเด้นนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับผมก็จะถ่ายทำอยู่คนเดียว <coughs> นะช่างเลยช่วยช่วยขยับกล้องให้ด้วยนะครับ ผมมีช่างเชื่อมมาเทสงานด้วยนะครับเป็นยี่ห้อโกลเด้นนะครับ ก็ จะเป็นสีขาวๆประมาณนี้นะครับ นี่นะครับการแกะกล่อง นะครับในกล่องก็จะมีมาอย่างนี้ แล้วก็จะมี แปรงลวดนะครับแปรงลวดกับ ที่เคาะ อะไรอะ สเก็ตมันนะครับ แปรงลวด แล้วก็มีหน้ากากนะครับ มีหน้ากากมา
นี่เขาเขาว่าจะให้เจ้าหน้ากากนี่
หน้ากากกัน นะครับ เนี่ยนะครับก็จะแถมมาก็ประมาณนี้นะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นหัว อันนี้คงจะหลุดออกนะครับก็จะเป็นหัว หัวเชื่อมมิกใช่ไหมที่แถมมานะ มันหลุดออกมานะครับอยู่ในกล่อง นะนี่นะ นะครับ นี่ช่างเชื่อมนะครับที่นั่งอยู่ใกล้ๆผม
หัวหัวหัว
หัวเชื่อมหัวเชื่อมมิกนะครับ เดี๋ยวเราจะเทส การเชื่อมนะครับแต่ว่าสถานที่ที่ผมอยู่เนี่ย ไม่มีไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวช่างช่วย หมุนกล้องไปที่เครื่องนะครับ ผมจะมีเครื่องเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะ ช่างช่วยหันหมุนค่อยๆหมุนกล้องไป ไปที่อ่านะครับไปที่เครื่อง เป็นเครื่องปั่นไฟยี่ห้อเคนโต้นะครับ นะครับ เพราะว่าสถานที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่การเกษตร ซึ่งไม่มีไฟฟ้านะครับ ซึ่งไม่มีไฟฟ้า อ่ะไม่เป็นไรครับช่างก็ให้เห็นเชื่อมไปแค่นั้นก่อนผมก็จะใช้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง อ่าตัวกำเนิดไฟฟ้านะครับผมจะทดลองดู ไม่ทราบว่าจะใช้กันได้หรือเปล่านะครับ นี่นะกับเครื่อง อ่ายี่ห้อโกลเด้นนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ช่างมาต่อสายนะครับ ช่างมาต่อสาย แล้วก็ ติดเครื่อง ทดลองดูนะครับ แต่ผมก็จะเป็นคนถ่ายทำให้นะครับ ช่างมาต่อสายเอาจะเป็น สายเชื่อมมิกนะครับ นี่สายเชื่อมมิกนะฮะที่ให้มา ก็คงจะประมาณสัก หนึ่ง สองสามสี่เมตรนะครับสามสี่เมตร นี่ครับ นี่หัวหนึ่งอันนี้อีกหัวหนึ่งเป็นหัวแถมใช่ไหม เออหัวแถมใส่ในกล่องไว้ก่อน ใส่ไว้ในกล่องก่อน นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมมิกนะครับช่างใส่ไปก็จะมีที่ เสียบตรงนี้ใช่ไหม หมุนเข้าตรงนี้หมุนหมุนตรงไหนก่อน นี่แหละ สายเชื่อมมิกนะครับ เป็นล็อกอยู่ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็จะเป็นสาย สายธูปนะครับ สายธูป ครับ ลวดเชื่อมนะครับ ก็จะเป็นขนาด หนึ่งมิลนะ อะไร นะครับผมสั่งมานะครับเรา เปิดดูเห็นบ่ นะครับ ตรงนี้ก็จะใส่เดี๋ยวเตรียม <coughs> ให้ช่าง เตรียมเหล็ก ที่ เตรียมเหล็กกล่องตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้เห็นนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ช่าง เทสนะครับก็คือเจ้าโกลเด้นนี่แหละครับ เดี๋ยวนะ ช่างก็จะใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ก็จะมีถุงมือ ก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถุงมือเชื่อม นะครับ หน้ากาก นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเขาเป็นคนเทสนะครับ เหล็กที่จะใช้ในการทดลองวันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องขนาด หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ อ่า ใส่ด้ามจับเข้าไปครับ ต้องใช้เทปปิดไหม <laughs> อ่า พอได้ไหม เป็นเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องขนาด หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ เป็นโกลเด้น เดี๋ยวช่างก็ เดี๋ยว ใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไฟแรงไป ไฟเยอะไป ตอนนี้ไฟอยู่ที่ สี่สิบ สี่ร้อยกว่า อันนี้ลากแล้วนะครับ ยังแรงอยู่ใช่ไหมช่าง โอ้โห ใช้ไฟต่ำๆนะครับ สลับทูบเป็นทูบขนาด สองจุดหก นะครับ เป็นไงช่าง อ้าวช่างบอกว่า โอเคครับ เยี่ยมนะครับ อ่า อันนี้ระบบ เชื่อมทูบนะครับเอาดูที่ รอยเชื่อมนะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อม อ่า ในระบบมิกนะครับ นี่รอลวดอยู่นะครับ ลวดยังไม่โผล่ ยังหมุนอยู่นะครับ ครับตอนนี้ ลวดได้โผล่มาแล้วนะครับ ลวดโผล่มาแล้ว อ่ะต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมทดลองดูนะครับเป็นการเชื่อมแบบมิกนะครับอ่ะใส่หน้ากากก็เรียบร้อย โอ้ลากยาวเลยครับช่าง น่าจะเพียงพอใช้ได้ไหมช่าง ตอนนี้ถามความเห็นของช่างก่อน เรียบร้อยดีใช่ไหม ใช้ง่ายใช่ไหมครับ โอเค ครับสำหรับการ ทดลองเชื่อม ของ เครื่องเชื่อม ยี่ห้อโกลเด้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเชื่อมระบบ สองระบบนะครับเป็นมิกกับ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ซึ่งให้ช่างทดลองดูแล้วบอกว่าใช้งานง่ายนะครับ ก็ทดลองแล้วก็ ถือว่า ดีนะครับ นี่ครับ เป็นยี่ห้อโกลเด้นนะครับ ผมก็เอามาใช้สำหรับงาน เล็กๆน้อยๆสำหรับงาน ดี ไอ วาย งานซ่อมแซมเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าไปเอางาน ใหญ่ๆงานหนักอะไรมากมายนะครับก็ ซึ่งราคาก็ ถือว่า ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นของที่สั่งมาทาง ออนไลน์นะครับ ก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับ ใช้งานได้ ช่างทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครอยาก เอาไปลองใช้หรือว่าเอาไปใช้งานก็ เป็นตัวที่ แนะนำได้นะครับ หรือในตลาดมันมี ของซึ่งเป็นแบบเดียวกันเนี่ย เยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อ ก็ราคาก็อาจจะ ใกล้เคียงกันหรือว่าต่างกัน ก็ไปหาเลือกดูนะครับ เป็นเครื่องสองระบบ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นเครื่องเล็กๆเบาๆครับ สำหรับการ รีวิววันนี้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม นะครับ เข้ามาดูมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ